โรงเรียนโนนคร้อวิทยา ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2521 ตั้งอยู่เลขที่ 275 หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โทรศัพท์ 044-851-171 เว็บไซต์ www.nonkho.ac.th โรงเรียนโนนคร้อวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ บริหารงานโดย นายอร่าม โรวีละ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ มีคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรจำนวน 30 คน
มีนักเรียนจำนวน 261 คน บริหารงานโดย นายกิจณรงค์ กองคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนโนนคร้อวิทยา และนายภราดร พงษ์สุวรรณ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
วิสัยทัศน์โรงเรียนโนนคร้อวิทยา เป็นองค์กรพัฒนาการจัดการศึกษาตลอดชีวิต และน้อมนำแนวทางพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ โรงเรียนโนนคร้อวิทยา มียุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี
มีทักษะชีวิต มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัยรักการออกกำลังกาย มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย ยึดมั่นในวิถีชีวิตและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์สร้างความดีงาม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาคุณภาพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยส่งเสริมให้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร มีคุณธรรมจริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานความรู้ และมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพได้อย่างเหมาะสม ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาคุณภาพบริหารการจัดการ และภาคีเครือข่าย โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานทั่วไป และสนับสนุนพัฒนาภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยส่งเสริมความเป็นเลิศด้านนักเรียน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาดีเด่น ยุทธศาสตร์ที่ 5 การดำเนินงานโครงการตามแนวพระราชดำริ โดยส่งเสริมการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติในโรงเรียน และส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาปฏิบัติในโรงเรียน ยุทธศาสตร์ที่ 6 การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาในระบบ การจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย จากการพัฒนาการศึกษาดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนโนนคร้อวิทยา ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เป็นคนเก่ง มีความสุข มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ขยายผลสู่เด็ก เยาวชน และประชาชนในท้องถิ่น ได้รับการศึกษาตามความต้องการสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาสังคมให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไป